นี้นะฮะอ่าเน็กนฤพลครับ แต่ก่อนอื่นฉันขอเผาก่อนเขานัดเขาเขานัด วัดบางปิ้ง นะ สมุทรสาครเขาก็มีป้ายโปสเตอร์นะอ่าตำบลนาดีจังหวัดสมุทรสาครไปที่ไหนจ๊ะ
ไปวัดบางปิ้งสมุทรปราการมาครับ ใช่ไหมครับ ผมก็
อ่าเดี๋ยวเล่าหน่อย พอขับรถเข้าไปในวัดบางปิ้งสมุทรปราการแล้วยังไง
ครับ คือคือขออนุญาตเล่าย้อนกลับไปเมื่อวานผมเป็นคนวางแผนทุกอย่าง ผู้จัดการอะไรก็ตามแต่เวลาเวลาผมจะทำงาน ผมก็จะวางแผนเป็นวันก่อนก่อนก่อนวันหนึ่งก่อนสองวันไปเลย
อ่าว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรอย่างนี้
แล้วก็ วางแผนใช่ครับ เมื่อวานไปงานอยู่ที่เกาะจันทร์ชลบุรี ก็เลยวางแผนว่า เออเนี่ยเดี๋ยวนอนชลบุรีนี่แหละ
อ่า
ครับ แล้วเราก็เอ้ยขับรถแค่ชั่วโมงครึ่ง
อ่า
ถึงวัดบางปิ้งปั๊บจบ
เอากด Google เลยนะแป๊บชั่วโมงครึ่ง
ครับ กด Google ไม่เปิดดู location ที่เขาส่งมาแต่เลือกที่จะกดดูด้วยมือถือตัวเองว่าวัดบางปิ้งอยู่ที่ไหน
อ่า
ผมก็ตั้งทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วเผื่อเวลารถติดไว้ด้วยครึ่งชั่วโมง ไม่ขาดไม่เกินผมต้องถึงวัดบางปิ้งเก้าโมง เราจะไม่สายเด็ดขาด
อ่า
ใช่ครับ ถึงวัดบางปิ้งเก้านาฬิกาตรงเลยครับ
ปั๊บเลี้ยวรถเข้าไปปั๊บแล้วไงต่อครับ
ครับ เงียบ เอ๊ะ
เอ๊ะ
เขาอยู่ที่ไหนนะ
เอ๊ะเขามีงานหรือเปล่าวะเอ๊ะหรือยังไงคิวผิด
ครับ ครับ
อ่า แล้วแล้วยังไงต่อ
ก็เลยลองกด <laughs> เข้าไปดูใน location ที่เขาส่งมาให้ในไลน์อ้าว สมุทรสาครนี่ว่า <laughs> ข้ามจังหวัดไปเลยกันทีเดียวครับ
ครับ
ครับ
แต่ท้ายที่สุดก็มาทัน
ครับ ดีใจมากๆที่ยังทันครับ
<laughs> เอาปรบมือให้กับเด็กนฤพลหน่อยโอ้ข้ามจังหวัดมาเลยนะฮะ เป็นยังไงบ้างสำหรับบทบาท อ่าที่ได้อ่านบทมาแล้วก็ได้ไปถ่ายโปสเตอร์ที่เป็นภาพนิ่งมาแล้วเป็นภาพโปรโมทด้วย
ครับก่อนอื่นเลยผมดีใจมากๆที่ผู้ใหญ่นะครับ แม้กระทั่งผู้กำกับหรือทุกฝ่ายที่เลือกผมแม้กระทั่งบอสโจก็ดีนะครับ พอผมได้ยินชื่อเรื่อง ผมยังไม่ถามด้วยซ้ำว่าผมเล่นเป็นตัวอะไร แต่พอพอได้ยินคำว่าคายอ้อ มันศักดิ์สิทธิ์มากๆ ตัวผมเองก่อนจะขึ้นเวที ผมจะมีเวลาให้ตัวเองอย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาทีหนึ่งทำสมาธิ
ครับ
สอง บทสวดมนต์หรืออ่ามันเป็นสิ่งที่เราเคารพนับถือ ผมจะท่องอยู่ตลอด ก่อนที่จะขึ้นเวทีทุกๆครั้ง เพราะฉะนั้นแล้วพอติดพอโดนติดต่อไปว่าแบบเน็กมีหนังเรื่องหนึ่ง ไม่รู้ว่าเน็กอยากเล่นหรือเปล่า
อืม
ชื่อเรื่องอะไรครับคายอ้อ ผมรู้สึกว่าขนขนหัวลุกตอนนั้นอ่ะผมอยู่สนามฟุตบอลแล้วผมแบบขนหัวลุกเลยแบบว่าเฮ้ยทำไมชื่อเรื่องมันชวนให้เราน่าดูจัง
อืม
มันก็เลยทำให้ผมอยากเล่นเรื่องนี้ครับผม
ครับ นะฮะ
ใช่ครับ
บทบาทท้าทายขนาดไหนครับในเรื่อง
บทบาท character ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับกับขออนุญาตพูดถึงสัปเหร่อที่ผมมีโอกาสได้เล่นเพราะว่ามัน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 จะขัดความความเป็นตัวเน็กนฤพลสักนิดหนึ่งตัวเน็กนฤพลจริงๆจะกลายจะเป็นคนแบบแอะแอะแอะสนุกสนานนะครับผมแต่แต่ตัวตัวละครตัวเนี้ยเนี่ยมันก็จะมีความนิ่งๆสุขุมหน่อยแล้วก็มีอะไรในหัวเยอะมากๆนะครับผมมันก็เป็นบทบาทที่ใกล้เคียงกับกับสิ่งที่ผมเคยเล่นมาก่อนผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันตรงสิ่งที่เราเคยทำมา
สัปเหร่ออ่า อ่า อืม ครับ
อยู่บ้างเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มันมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับผมแล้วก็พูดถึงเรื่องความเชื่อเป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อที่เราที่เราที่เราเคารพนับถือมาตั้งแต่ไหนแต่ไรซึ่งผมร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็พ่อก็เขาเหมือนยกอ้อย่อคู่ให้คือกันนะครับมีแม่ใหญ่มีพ่อใหญ่ยกอ้อย่อคู่ให้คือกันในการทำงานด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยมีความรู้สึกว่ามันอยากเล่นมากๆแล้วก็พอมีโอกาสได้เล่นมันก็รู้สึกว่ามันมันท้าทายอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกันครับ
อืม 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 ครับ นี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูฝีไม้ลายมือของเขานะฮะคนนี้ก็ผ่านสังเวียนของหนังใหญ่มาแล้วนะฮะแล้วก็การแสดงละครละครมารับรองว่าเขาจะเข้าถึงบทบาทอย่างแน่นอนนะครับเน็กนฤพลครับนะฮะเดี๋ยวไปรอติดตามนะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็ถือได้ว่าเป็นนักแสดงนะครับเจ้าบทบาทนะครับที่มีเรียกว่าประสบการณ์นะฮะเกี่ยวกับการแสดงมาพอสมควรเลยแหละนะฮะแล้วก็ก็เรียกว่านี่คือการแสดงหนังครั้งแรกของเขาเลยก็ว่าได้นะครับการทัศนะครับขอเสียงปรบมือให้กับการทัศนะด้วยครับก็ไปถ่ายโปสเตอร์โปรโมทมาแล้วเรียบร้อยนะฮะแหมคนนี้เขาเล่นละครมาหลายบทบาทแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่คนดีเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
ไม่ค่อยคนดีเท่าไหร่ทั้งที่ตัวเองก็เป็นคนดี
อันนี้ให้คนอื่นพูดดีกว่า ไม่มั่นใจเหมือนกัน
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ แต่แต่เล่นเป็นคนดีเรตติ้งอันดับหนึ่งนะตอนนี้
อ๋อเหรอฮะ
เออ
อ๋อเรื่องล่าสุดนี้
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะก็เทียนซ่อนแสงนะฮะเพิ่งจบไปเรียบร้อยนะ
ครับ ยังไม่จบอีกสองตอน
ไอ้สองตอนเหรอ
อีกสองตอนแม่เดี๋ยวคนก็ไปดูอีก
อ๋อเหรอ
อีกสองตอนจบแล้ว
อีกสองตอนจะจบแล้วนะอ๋อโอเคโอเค
ใช่จบแล้ว ครับ
จะบอกว่าเพิ่มตอนนะ
ฮะ
เพิ่มตอนไหม
ขอคุณบอยอยู่ครับเขาไม่ให้ครับงบหมดแล้ว
<laughs> นะฮะอ้าวคายอ้อนะครับนี่คือถือว่าเป็นหนังนะเป็นภาพยนตร์
ครับ ครับ
ซึ่งก็แน่นอนศาสตร์ของการเล่นอะไรต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะไม่เหมือนกับละครนะ
ครับ
นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับบทบาทของตัวเองในเรื่องนี้
โอ้พี่ตุมตามมาหนักแล้วผมหนักกว่าครับ
ฮะ
หนักกว่าจริงๆครับ
ครับ
หนักกว่า เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันมันเปลี่ยนบุคลิกในวงการเพลงของการเลยครับ คือในวงการเพลงของการเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเพลงสายธรรมะ สายมูเกี่ยวกับวัดกับวาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าในเรื่องนี้มันมันตรงกันข้ามเลย
อ๋อ
ใช่ มันตรงกันข้าม แล้วก็ เอฟ ซี พยายามจะบอกการเสมอว่าอยากเห็นการเล่นเป็นคนดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเรื่องนี้พยายามจะบอกว่าเรื่องนี้ขอจริงๆ ขอเอาความดีของตัวเองเนี่ยในในวงการเพลงต่างๆเนี่ยมาถ่ายทอดผ่านการไม่ดีบ้าง มันเป็นเหมือนการสอนคนมากกว่า
อื
ครับเรื่องเรื่องนี้ในในตัวละครของผมเนี่ยในตัวละครของเดี่ยวเนี่ยจะสอนให้ได้เห็นเลยว่าอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่ามีคายอ้อ
ม ครับ
อ่ะมีการยกอ้อยอครูแล้วถ้าคนที่ทำไม่ถูกต้องทำผิดกฎมันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณ
อืม
นี่แหละคือความท้าทายของผมและผมจะบอกว่าท้าทายในตรงนี้คือในภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้เห็นหุ่นผมแทบจะทุกส่วน
ฮะ
ผมต้องโชว์บุคลิกร่างกายและนี่จะเป็นร่างทองครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องแรกของกานต์ทัศนะ
โอ้โห
ผมต้องบอกงี้
โชว์ร่างทองเลยนะฮะ
โชว์ร่างทองครับแต่จะเป็นร่างทองในทองไหนไม่รู้นะครับ
ฮะ
นะครับแต่น่าน่าจะทองแน่ๆใช่ครับปรึกษาแล้วครับ
ปรึกษาพี่ตุ่มตามรุ่นพี่ครับ ฮะ
เล่นที่เดียวกันเลย
อ๋อแล้วฮะ
ไปในเวเดียวกันเลยแต่อาจจะออกมาไม่สวยเท่าพี่เขาเพราะเวลาเร่งรีบจริงๆนะครับแต่ว่าทุ่มเทมากๆครับทั้งการออกกำลังกายฟิตหุ่นต่างๆเพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆอย่างที่พี่ตูมตามบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะฉีกแนวกับภาพยนตร์หมอลำเรื่องอื่นที่มีแต่ความสนุกสนานเรื่องสิ่งลี้ลับเรื่องสิ่งที่คุณมองไม่เห็นมันจะอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อเรื่องคายอ้อ
ครับ <laughs> นี่นะฮะเดี๋ยวไปดูว่าบทบาทของเขานะฮะจะเป็นอย่างไรครับนี่คืออีกหนึ่งนักแสดงครับที่บทท้าทายมากที่ได้เห็นถ่ายโปสเตอร์แล้วเขาบอกว่าก็คือมันต้องใช้
ครับ
inner เยอะมาก
ครับ
กับการตีบทนี้
ครับ
เดี๋ยวเรารอพิสูจน์ฝีมือของเขาครับกานต์ทัศนะครับ
ขอบคุณครับ
นะครับอ่ะอีกหนึ่งคนนะครับที่ถือว่าผ่านงานแสดงมาระดับหนึ่งเลยแหละนะครับก็เล่นละครกับทางช่องวันสามสิบเอ็ดมาก็หลายเรื่องเหมือนกันนะฮะน้องเบลนิพาดาครับจากแกรมมี่โกลด์นะครับเชิญกันน้องเบลนะฮะนี่เห็นไหมเราเล่นนักแสดงแบบไม่ใช่นักแสดงหน้าใหม่อ่ะเป็นนักแสดงแบบเอ่อค่อนข้างแบบมีประสบการณ์แล้วนะฮะนะน้องเบลเป็นไงคะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ เบลนิพาดานะคะ ก็โอ้ยังตื่นเต้นบ่ทันได้เศร้าอยู่ค่ะ <laughs> บอกเลยว่าท้าทายมาก เพราะว่าทุกคนอาจจะเคยเห็นหนูแบบเคยเล่นละครมาก่อน แต่หนูอยากจะบอกว่าภาพยนตร์กับละครเป็นอะไรที่แตกต่างกันมากๆในมุมมองของหนูค่ะ
ครับ ครับ
ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็ขอขอบพระคุณโอกาสอันยิ่งใหญ่นี้ด้วยนะคะ จากบอสโจนะคะ แล้วก็ผู้กำกับนะคะของเรา แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกท่านด้วย เป็นครั้งแรกกับการเล่นภาพยนตร์ในครั้งนี้ ตื่นเต้นมากๆค่ะ ส่วนในเรื่องของ character นะคะก็บุคลิกลักษณะนิสัยก็อาจจะตรงกันกับเบลนิดนึง แต่ว่าคำแพงกับเบลเนี่ยมันก็จะมีเส้นบางๆกั้นอยู่ด้วย
ครับ
ก็คือในเรื่องเนี่ยก็จะเล่นเป็นคนที่
อืม
มีสื่อสัมผัสกับสิ่งลี้ลับได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
น่าติดตามมากๆเลยค่ะ ก็เต็มที่กับทุกโอกาสอยู่แล้วค่ะทำการบ้านแบบหนักหนามากๆเลย แล้วก็ตอนที่อ่านบทอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็เตรียมตัวสำหรับการเปิดกล้องในวันพรุ่งนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะซึ่งแน่นอนเราจะได้เห็นอีกหนึ่งบทบาทและอีกหนึ่ง character ของเบลนิพาดา
ค่ะ
นะคะพูดถึงความเชื่อของคายอ้อเบลก็เป็นลูกอีสานเป็นคนขอนแก่น
ใช่ค่ะ
นะคะกับคำว่าคายอ้อนี่รู้สึกยังไงบ้าง
อ่าอันที่จริงย่าคุณย่าของหนูเนี่ยก็คือต้นตระกูลก็คือเป็นหมอลำเลยเพราะว่าคุณย่าของหนูอ่าแต่ก่อนเพิ่นไปยกขันกับแม่ครูชวีวันดำเนินด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะก็คือจะมีต้นตระกูลที่เป็นหมอลำอยู่แล้ว หนูก็จะซึมซับมาตั้งแต่ตอนเด็กๆอยู่แล้ว เพราะว่าย่าก็มักเปิดหมอลำให้ฟังพ่อก็มักเปิดให้ฟังคือกันค่ะ ก็ได้มีโอกาสแบบฝึกลำมาด้วยกับคุณย่าด้วย ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วค่ะ
อืม
ก็ถือว่าคายอ้อเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่หนูเองเคารพนับถือแล้วก็บูชามาตั้งแต่ตอนเด็กๆ ตั้งแต่สมัยคุณย่าเลยค่ะ
ครับนะแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายทอดในความเชื่อเหล่านี้ให้คน
ใช่